สองเท้าก้าวไปด้วยใจ หวังว่าการฝึก ตนเป็นเรื่องที่สำคัญ บางคนก็ถามว่าการเดินเป็นการฝึกตนอย่างไร การเดิน ก็มีความทุกข์เกิดขึ้น ทุกข์จาก เท้าเจ็บบ้าง เหนื่อยบ้าง หิวบ้าง ร้อนบ้าง เป็นความทุกข์ที่คนเรา ต้องพบ ต้องพบ ต้องเจอเจอ ความทุกข์เหล่านี้แหละ เป็นการ ทำให้เราได้รู้ เป็นการเรียนรู้ว่า ชีวิตของเรานั้นมีความทุกข์ เป็นพื้นฐานเป็นเบื้องหน้า เพราะฉะนั้นเราจะมีวิธีในการแก้ในการ รู้จัก ละทุกข์วางทุกข์ แก้ไขทุกข์อย่างไรได้บ้าง เพราะนั้นการที่เรามาเดิน อย่างหนึ่งก็เป็นการฝึกตนเพื่อให้เห็นทุกข์ ให้รู้เท่าทัน สิ่งที่เกิดขึ้น ในปัจจุบัน รู้เท่าทันตน รู้เท่าทัน ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ที่มันเกิดขึ้นมันไม่เที่ยง ความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็ตั้งอยู่ตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไป ความหิวเกิดขึ้นตั้งอยู่ตั้งอยู่แล้วมันก็เปลี่ยนสภาพไป ความเหนื่อยล้าความร้อนความหนาวต่างๆเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อย อันนี้คือธรรมชาติ เพราะนั้นการที่เรามาเรียนรู้เรียนรู้ธรรมชาติถือว่าเป็นสิ่งที่ จะเป็นประโยชน์นะเป็นประโยชน์กับชีวิตของเรา ถ้าเราอยู่กับวัดเราก็ได้ฝึกตนอีกรูปแบบหนึ่ง แต่ถ้ามาเดิน มาเดินก็ได้ฝึกตนอีกรูปแบบหนึ่งนะ ก็มีความแตกต่างกัน แต่ถ้าเราอยู่แล้วไม่ได้ฝึก ไม่ได้เรียนรู้ทุกข์ไม่ได้เรียนรู้ตนเอง เราก็จะได้ประโยชน์น้อยในการเกิดมาเป็นมนุษย์ ดังนั้นพระสงฆ์ ที่ออกมาจาริก พระสงฆ์ที่ออกมาจาริกธุดงค์ก็เพื่อมาฝึกตนอย่างนี้เป็นการเรียนรู้ศึกษาตนเอง เพื่อให้เข้าใจในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้มากยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วก็ขออนุโมทนากับญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่ได้ติดตามที่ได้รับชม ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคน ทุกท่านมีส่วนแห่งบุญมีส่วนแห่งธรรม ในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกคนทุกท่านเทินสาธุ
เชิญเถิดท่านทั้งหลายผู้ใฝ่ในทางธรรม มาปฏิบัติธรรมให้พ้นความมืดมน มากับเจ้าคุณบุญเทียมผู้เปี่ยมล้นด้วยปัญญา วัดป่าภาวนาภิรมย์โมอ่อนจำห้าพะเยา อุปสรรคมากมายไม่เคยทำให้ท้อมุ่งลดละกิเลสต่อเสียสละเพื่อความดี เดินด้วยศีล ด้วยธรรมด้วยใจที่ใฝ่ดีขอให้มีความศรัทธาที่มั่นคงตรงต่อพระธรรม ยศถาบรรดาศักดิ์ไม่แน่นอน สุดท้ายเราทุกคนต้องตายจากกันไป ร่ำรวยแค่ไหน หมดลมหายใจ จากกันไปใครเราเอาไปได้ไม่ใช่ของเรา คนเราต้องมีธรรมนำจิตใจให้มั่น ไม่หลงโลกไม่หลงฝันไม่หลงในลาภยศ สติปัญญาเมตตา คือเสบียงเดินทาง วันนี้ยังมีลมหายใจอย่าปล่อยผ่านไปเปล่า มาร่วมสร้างบุญกุศลเอาไว้เป็นแสงนำ เดินไปกับพระราชรัตนมุนีผู้มีธรรมแน่วแน่ตรงต่อพระนิพพาน ยศถาบรรดาศักดิ์ไม่แน่นอน สุดท้ายเราทุกคนต้องตายจากกันไป ร่ำรวยแค่ไหน หมดลมหายใจ จากกันไปไม่ใครเล่าเอาไปได้ไม่ใช่ของเรา เชิญมาร่วมปฏิบัติ ด้วยศรัทธาที่มั่นใจ เดินต่อไปด้วยธรรมแท้ ยังไม่หวั่นไหว วันนี้เรายังเลือกได้ในหนทางชีวิตขอเดินไปกับธรรม นำใจสู่ความพ้นทุกข์เอ่ย ยศถาบรรดาศักดิ์ไม่แน่นอน สุดท้ายเราทุกคนต้องตายจากกันไป ร่ำรวยแค่ไหน หมดลมหายใจ จากกันไปไม่ใครเล่าเอาไปได้ไม่ใช่ของเรา เชิญมาร่วมปฏิบัติ ด้วยศรัทธาที่มั่นใจ เดินต่อไปด้วยธรรมแท้ ยังไม่หวั่นไหว วันนี้เรายังเลือกได้ในหนทางชีวิตขอเดินไปกับธรรม นำใจสู่ความพ้นทุกข์